คว่ำอยู่ ท่านผู้ชมเห็นผู้ชายคนนี้นะฮะที่เราทำตัวอักษรไว้ชื่อ
พี่ตาลลูกชายผมครับ ผู้ชายคนนี้คือลูกชายผม
คุณอัครพล
อัครพล
เดินมาถึงถนนตรงนี้เนี่ยจะมีผู้ชายอยู่ข้างหน้าอยู่คนหนึ่งนะฮะ
พี่ตาล
คุณอัครพลก็
ลูกชายผมเองครับ
รีบ ข้ามไปเพื่อจะไปช่วยจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำอยู่ที่ถนน ผ่านเลนหนึ่งแล้วนี่ฮะ
เลนที่สองมาชนลูกชายผม
คือที่เขาโบกคันแรกเนี่ยคือยกมือขอบคุณที่คันแรกจอดแต่พอไปอีกเลนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่จอดแล้วก็พุ่งชนไปอาจจะมองไม่เห็นด้วยเขาเสียชีวิตนะครับปล่อยภาพก่อนนะฮะปล่อยภาพไปก่อนนะฮะนี่คือเพื่อนๆของคุณอัครพล เขากำลังโทรกันอยู่เนี่ยคือผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหน้าคุณอัครพลเนี่ยเขาเดินหายไปจากกล้องคือเขาไปโทรเรียกกู้ภัย
อืม
พอเขาเห็นแล้วว่าคุณอัครพลที่ข้ามถนนจะไปช่วยจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำเนี่ย เขาถูกชนเสียชีวิต
ลูกชายผมเองครับ
หรือว่าบาดเจ็บสาหัสก็แล้วแต่เนี่ยถูกชนอยู่
พี่ตาลลูกชายคนโตของผม
เพื่อนๆที่วิ่งมากันเนี่ยเพื่อนคุณอัครพลเนี่ย วิ่งมาเนี่ยแล้วข้ามถนนไปเนี่ย เพื่อไปช่วยจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนตัวเองที่มาคนแรกเลยจะไปช่วยรถจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำอยู่เนี่ย ถูกรถพุ่งชนไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
อืม
โอ้โหเรื่องมันน่าเศร้ามากนะครับ
ค่ะ
ลูกชายผมเองครับพลเมืองดี
สุดท้ายคุณอัครพลเขาเสียชีวิตนะฮะ แต่ว่ารถเบนซ์สีดำคันนั้นไม่ได้หนีนะฮะท่านผู้ชมครับ ดูภาพก่อนเกิดเหตุหน่อยนะฮะก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้ ผู้ตายนั่งอยู่กับเพื่อนๆประมาณ 01:25 น.นะครับ นั่งกันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเสียงรถจักรยานยนต์ คว่ำอยู่ที่ถนน คือไปตรวจสอบมาแล้วเป็นคนเมานะขี่จักรยานยนต์แล้วเสียหลักล้มคว่ำอยู่ที่ถนน
อืม
นี่เขาได้ยินเสียงนะฮะ ก็รีบลุกออกจาก
ลุกมานั่ง ไปแล้วนี่นะ
ตรงที่นั่งกับเพื่อนๆตรงนี้เลย
ไปแล้ว
เนี่ยลูกชายผมเองครับพี่ตาล
แล้วผู้ตายก็ไปคนแรกเลย
ค่ะจะไปช่วยอ่ะ
ลูกชายผมเองครับพี่ตาล
คือเพื่อนๆก็เหมือนกับพยายามจะโทรเรียกกู้ภัยอะไรหรือเปล่า
เพื่อนก็อาจจะโทรเรียกกู้ภัยอยู่หรือเปล่า
เนี่ยเหมือนในเสียงที่เขาบรรยายให้ฟัง
ไม่นี่เขาเดิน
คุณอัครพลข้ามไปก่อนเนี่ย
ตาม
ถูกรถพุ่งชนแล้วลากร่างไปประมาณ50
ยังไม่
เมตร
ถนนเขาเดินออกไปแล้วไปเห็นเหตุการณ์ก่อน
เสียชีวิตอยู่ เพื่อนมาตอนหลังเนี่ยยังไม่รู้เลยเพื่อนเนี่ยถูกรถชนไปแล้ว
ค่ะ
ข้ามไปจะช่วยจักรยานยนต์
น่ะนี่เลย
ส่วนรถเบนซ์คันที่ชนคุณอัครพลเนี่ยคุณอัครพลสะอาดจิตอายุ25
25 พฤศจิกายน 2564
ปีนะฮะ มากัน3 คน
ลูกชายผมเองครับพี่ตาล
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนเอาเป็นว่า พลเมืองดีมีน้ำใจ
อืม
จะไปช่วยเหลือเหตุจักรยานยนต์ล้มคว่ำซึ่งเมาแล้วขี่ด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าถูกรถชนเสียชีวิตตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะ โบกคันแรกเหมือนเขาจอดให้แต่ว่าอีกคันหนึ่งอาจจะไม่เห็นหรืออย่างไร พุ่งชนเข้าไปนะครับ แล้วคนที่เห็นคนแรกริมถนนเนี่ยเขาโทรเรียกกู้ภัยเพื่อมาช่วยเหตุที่รถเบนซ์ชนคนนะแต่เพื่อนเดินมา2 คนตอนหลังเห็นไหมฮะ ตอนนั้นยังไม่รู้นะ
ไม่รู้ใช่เพราะเดินมาแบบเว้นระยะห่างพอสมควรไง
ใช่ แล้วพอข้ามไปก็คือข้ามไปช่วยจักรยานยนต์
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ญาติรับศพของคุณอัครพลมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบำรุงนะฮะ คุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับคุณพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ย คือมีจิตอาสาอยู่แล้วครอบครัวเป็นจิตอาสาทั้งครอบครัวเมื่อคืนนี้ลูกชายพอเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็เลยรีบจะไปช่วย แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือลูกชายเนี่ยเหมือนกับเพื่อนเนี่ยโทรมาเรียกบอกให้ไปเซ็นเอกสารอะไรให้หน่อย ลูกชายทีแรกก็ทำท่าเหมือนไม่อยากไปเหมือนกันสุดท้ายก็ออกไป แล้วก็เสียชีวิตฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณตาวัย